อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกษเกษมสุขค่ะ หญิงสาวแจ้งจับโมเดลลิ่งเก๊ลวงขืนใจ พันตำรวจตรีชัยยุทธ ปัฏฐามัง พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวังทองหลาง รับแจ้งจากนางสาวพีนามสมมุติอายุ 22 ปี เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับหนุ่มนักดนตรีที่อ้างว่าเป็นโมเดลลิ่ง ซึ่งรู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊กลวงไปข่มขืน โดยนางสาวพีให้การว่าได้รู้จักกับนายปัทวี ขอสงวนนามสกุล หรือนายอาร์ตอายุ 27 ปีผ่านทางเฟซบุ๊กตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งช่วงนั้นกำลังเดือดร้อนเรื่องเงินอย่างหนักจึงหางานทำ ซึ่งนายอาร์ตได้บอกกับตนว่านอกจากจะเป็นนักดนตรีเล่นตามร้านอาหารแล้ว ยังเป็นโมเดลลิ่งและจะฝากงานให้ทำงานพริตตี้ จากนั้นก็ได้นัดไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อได้เจอนายอาร์ต กลับบอกว่าอาจจะไม่สามารถทำงานเป็นพริตตี้ได้ แต่จะฝากงานแคชเชียร์ให้แทน และบอกว่าขอแวะไปเอาของที่ห้องพักในซอยลาดพร้าว 122 ซอยมหาดไทย แล้วจะพาไปสมัครงาน แต่เมื่อไปถึงห้องนายอาร์ตก็ลงมือข่มขืน โดยที่ตนไม่สามารถต่อสู้ได้ หลังจากเกิดเรื่องขึ้น ก็ได้มีการพูดคุยกับนายอาร์ตอยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะให้นายอาร์ตยอมรับว่าได้ข่มขืนตนเองจริง แต่เมื่อคุยโทรศัพท์กันนายอาร์ตก็มักจะพูดว่าตนเป็นคนสมยอมเอง หากไปแจ้งความก็จะฟ้องกลับ โทษฐานทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะมีพี่ชายเป็นตำรวจทำให้ตนไม่กล้าที่จะเข้าไปแจ้งความ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน และจะออกหมายเรียกผู้ที่ถูกกล่าวมาสอบปากคำเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ค่ะและสำหรับข่าวในประเด็นนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพร การหลอกลวงนั้นย่อมทำร้ายผู้อื่น ย่อมก่อให้เกิดความเสียหายและเสียใจ ในขณะเดียวกัน ผู้ฟังเองก็ควรที่จะใช้สติพิจารณาในคำพูดของคนอื่น เพื่อที่จะไม่ได้ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆค่ะสำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134